สวัสดีจ้ะพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านอีกแล้ว ถ้าใครกำลังมองหาช่างต่อเติมโรงจอดรถแบบนี้ ราคาตารางเมตรละเท่าไหร่เรามาฟังกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างปุ้ยครับ ถามหน่อยครับโรงจอดรถแบบนี้ช่างปุ้ยคิดตารางเมตรละเท่าไหร่
ตารางเมตร 1,700 บาท รวมเทพื้น
เป็นค่าของค่าแรง
ค่าของค่าแรงครับ
วัสดุนี่คือเราให้เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเหล็กหนา 1.8 ครับ
ส่วนหลังคาอย่างเงี้ยเราให้ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
0.35 ครับ
อย่างเทพื้นนี่คือเป็นพื้นคอนกรีตเลยฮะ
คอนกรีตครับตัวนี้
ความหนาเท่าไหร่ครับ
10 เซนครับ
เสาโชว์แบบนี้แหละครับ
นี่จะเป็นกว้าง 60 หน้ากว้าง 60 ครับ เป็นเสาคู่ครับ แล้วมีเล่นลูกเล่นตรงกลางครับ เป็นเสาโชว์ครับตัวนี้
โอ้ ท่านผู้ชมดูเมตรละ1,700นะมีถักนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็ถักด้านหลังด้วยนะครับเนี่ยฮะป้องกันการตกท้องช้างไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญไฟแบบนี้ให้ด้วยเหรอครับ
ให้ครับ
ปลั๊กไฟแบบนี้ให้ด้วยเหรอครับ
ให้ด้วยครับ
โอ้โหเก่งขนาดนี้รับสร้างที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานครับ
สร้างแบบโรงจอดรถแบบนี้เหรอฮะขอเบอร์หน่อยฮะ
0903871023 ช่างปุ้ยครับ